หอกเฮ็ดหยัง
เด็ดบักพริก
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง
ตำบักพริกผ่าพา
โอ้ยบอกเป็นตาย่านแท้กันตั้มบอกบอกได้เด้อ
เป็นหยัง
สิโลบ
ที่เราเป็นหยัง
ย่านผ้าผ้า
ผ่าพาอยู่บนไหน
เด้ว่าบักพริกผ้าผ้าเนาะ
โอ้ยแต่ว่าไปซื้อๆจักรยานอีหยัง
ว่าบักพริกผ้าผ้าย่านละเนาะ เอาอีก
เฮ้ยหาบักพริกด้วย ได้
อยากแย่งเขาอยากถ่ายไปเอาก็เบิด
เอ้ย
แซ่บบ่บัด
เห็นแล้วเนาะ
ใช่
ไปจะได้แนมเนาะมาแต่
โอ้ย
บักส้มดี โอ้ยเราดิว่า
เออ
แซ่บขนาดบัดนี้เอ้า จิได้ปากแดง
นี่ละพี่พวนสุก
อืม
กินอีกบ้าง
กิน
เอ้าเขากินยังกินหลายกันได้กระดอก
กินมาแล้วมันนี่มันแสบตัวจะว่า
บอกนางมอนี่กินแซ่บ
นะ หมดแล้ว
กินอีกแหละ แต่มันต้องกินบ่แซ่บ
กินแล้ว กินอีกตัว
กันมานั่งมองนี่แล้วกินหยังก็แซ่บเบิด
มันก็หิวตัว
เออ
เออคอยนั่งคอยก็กินคือกัน
ละ มันก็แนมเห็นมันก็
บ่
อืม
สั่นตัวนะหมด
นั่นแหละก็นั่นแหละ
นี่
การบอกถึงมันต้องกินบ่แซ่บ
อยาก
บ่
แต่ที่หลังมานั่งมองนี่เด้อ
เออ
นั่งมองนี่นี่ยังก็บ่เหลือ
กินตลอด
บ่
กินเรียบ
อืม
ทุกวันจะปล่อย
นอน อันนี้นอนก็นอนเบิดมื้อเบิดคืน
นอนก็นอนเบิดมือ
บัดเพิ่นมาเพิ่นมาอันนี้เพิ่นมาเฮือนข่อยปาดเฮือนนี่คือนอนแซ่บแต่เพิ่นว่า
ปล่อยมา
เพิ่นว่าเฮือนปูนเพิ่นว่าแม่นบ่บัดที่นี่บัดมานอนเฮือนเฮือนปูนนอนดีขนาด
เออ นอนรับบ่รับ
กินข้าวแล้วก็หาวนอนวอดๆอันตักข้าวใส่ปากอยู่ก็สิหลับโอ๊ย <laughs> แบบนี้ต้องไปสร้างเฮือนปูนให้ตะงอได้ยายจง
ก็บอกเลขว่าตัว เงินบ่มี
มีอย่างนั้นก็เกิด
ก็บอกเลข